สามร้อยหมายถึงไม่ได้จ้างมาวันละสามร้อยนะครับ ไม่ใช่ได้ราคาแรงขั้นต่ำวันละสามร้อย เพราะกลัวโดนอภิปรายเรื่องรถโรงเรียน พี่น้องคิดดู
อุดมการณ์พลกิจนะครับเป็นตัวแทนของเราจากขอนแก่นนะครับมาบอกข่าวดีกับพี่น้องครับว่าเสิร์ฟแล้วครับ
และที่ต้องตบมือดังๆให้กับพี่น้องที่พร้อมเสิร์ฟก็เพราะว่าแรงมือแรงใจจากพี่น้องที่ไปช่วยกันแพ็คนั่นเองขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับ
จากระนองนะครับบุญยอดสุขถิ่นไทย แล้วก็มีสมาชิกอีกหลายท่านครับแล้วก็โดยเฉพาะอาจารย์แก้วสรรอาติโพปกติ เมื่อประธานสามารถมีชัยบอกว่า ไม่ต้องคุยกันแล้วเอาเข้ามาตรากันเลย จะมีอะไรก็เข้าไปคุยในมาตราสามซึ่งผู้เสียชีวิตจากกลุ่มคนเสื้อแดง พี่น้องเชื่อไหมครับสสฝั่งรัฐบาลประท้วงไม่ให้ผมพูดอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นผมกราบเรียนครับวันนี้ใครก็ไม่มีความสำคัญ ผมถามในที่ประชุมว่ากฎหมายฉบับนี้เป็นไปได้อย่างไร กรรมาธิการพูดกันมากว่าแล้วจะครอบคลุมถึงใครบ้างคุณคิดว่าคุณมีอำนาจรัฐอยู่ในมือ คุณคิดว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ในมือ ไม่อย่างนั้นสังคมนี้จะอยู่นี้ก็ สั่งได้ครับพี่น้องครับ แต่เราจะกดดันไปยังสมาชิก
ของบริเวณรางรถไฟสองจุดด้วยกันครับขณะนี้ทีมงานของเรานะครับได้ถ่ายภาพและจะนำภาพนี้ไปให้กับนายสถานีรถไฟได้รับทราบ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลชัดชาติเหรอ เฮ้ยชัดชาติผมบุญยอดนะเพื่อนเตรียมอุดมคุณไง มาดูแลรางรถไฟให้พวกเราด้วยนะ
ที่มันรู้สึกเจ็บใจที่สุดก็คือว่า เมื่อคืนผมมาพบกับพี่น้องที่นี่ ได้อ่านแถลงการของคนสูญเสียคนเสื้อแดงแม้กระทั่งบาทเดียวครับ
ใครทำงานกลางวันนะครับก็มากลางคืนได้ใครทำงานกลางคืนก็มากลางวันได้ใครสะดวกมาเช้าก็มาเช้า
หน้าได้เลยช่วยพี่น้องเสื้อแดงก่อนผมไม่ได้กลับบ้านไม่เป็นไรพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาผ่านมาห้าเดือนย่างเข้าเดือนที่หกมาวันนี้มันบอกเฮ้ยช่วยเอากูกลับบ้านทีกูอยากกลับบ้าน เองที่อุ๊งอิ๊งเนี่ยยังจะอยาก set zero อยู่หรือเปล่าวะ นะ ถามครับ